เวลาเราเจอเลขที่เป็นแบบการลบแบบเนี้ยบางทีมันเหนื่อยมากพี่ป๊อปบอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยอันเนี้ยคือหนึ่งใน
อืม
pain point ของชีวิตพี่ป๊อปเลยเดี๋ยววันนี้จะโชว์วิธีตรงกับวิธีมุมมองดีๆให้ทุกคนดูว่าถ้าเรามองอีกนิดเดียวพลิกเกมนิดเดียวง่ายขึ้นโคตรๆครับเอามาดูวิธีจริงก่อน9อะไรครับ
9574ครับผม
574 ลบด้วย
7996
7996ขออนุญาตนะครับพี่ป๊อปไม่ลบเองให้น้องชายพี่ป๊อปทำ
โอ้โห
เพราะว่าพี่ป๊อปเป็นคนเขียนอ่ะลุยครับ
<laughs> ครับผมก็4นะครับลบไม่ได้ถูกไหมครับก็ไปยืมข้างหน้ามากลายเป็น14 14ลบด้วย6เหลือ8ครับผมอ่ะ
ลอกอย่างเดียวพี่ป๊อปเขียนอย่างเดียว
เหลือ8อ่ะเสร็จปุ๊บข้างหน้า7เนี่ย ถูกยืมไปเหลือ6เสร็จปุ๊บ6เนี่ยลบด้วย9ไม่ได้อีกไปยืมมาอีกเป็น16ครับผม
16
16ลบด้วย9เหลือ7ครับผม
อ่ะเหลือ7
อ่ะดึง7ลงมา5
ถูกยืม
เมื่อกี้ถูกยืมไปเหลือ4ลบไม่ได้อีกไปยืมมาอีก เป็น14 14ลบด้วย14ลบด้วย9
เหลือ5
เหลือ5โอ้โห นี่พูดผมยังงงเลย
พูดยังเหนื่อยเลยเอาจริงๆ
อ่ะเสร็จปุ๊บ 9เนี่ยเมื่อกี้ยืมไปเป็น 8 8ลบด้วย7เหลือ1
ถูกยืมไปเหลือ8 ครับคำตอบคือ 1578 1,578
อ่ะ 1578 78
แค่ฟังยังเหนื่อยเลยจริงไหมทุกคน
อ๋อ ใช่
เชื่อว่าทุกคน เป็นกันหมดปัญหาอย่างนี้การลบเลขแบบนี้โคตรเหนื่อยครับวันนี้มานำเสนออีกแบบหนึ่งครับน้องๆดู
อืม
ก็คือ 9,574 ลบด้วย 7,996 คือพอมันแบบลบอย่างเงี้ยเรารู้สึกยากพี่ปอทำแบบนี้
อืม
คือ 7,996 นะน้องๆมันใกล้ 8,000 พอมันใกล้
อืม
8,000 ปุ๊บพี่ป๊อปแบบ ทำให้มันเป็น 8,000 เลยพี่ป๊อปบวก 4ในเมื่อตัวลบบวกด้วย4ตัวหน้าก็ต้องบวกด้วย4 ด้วย
อืม บวกด้วย4ด้วย
ฉะนั้นตัวหน้าจะได้กลายเป็น 9578 ลบด้วย
ครับผม
8,000 โอ้โหน้องความชิวบังเกิดครับ
อืม
ก็ไม่ต้องตั้งลบหรอกเนอะน้อง 9,000 กว่าลบด้วย
อืม
8,000 ก็เหลือ 1578 1,578 จบเลยเห็นไหมมุมมองพลิกนิดเดียวง่ายขึ้นโคตรเยอะ
178 ใช่ อืม
นะครับดังนั้นทักษะการคำนวณเรื่องพวกนี้สะสมไว้มากๆโตขึ้นน้องจะเก่งโอเคนะครับ
อืม
เพียงแค่น้องพลิกเกมนิดเดียวน้องทำเร็วกว่าเพื่อนมากๆเราไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องการหยิบยืมยืมไปยืมมายืมไปยืมมาลืมอีกถูกไหม
เดี๋ยวหลงอีก
หลงทางอีกโอเคนะครับแล้วมาเจอกันใหม่สวัสดีน้องๆ
เออ สวัสดีครับ